สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องปัณณทัตนะครับ อี พี ที่สี่ เลขเด่นและเลขดับนะครับ วันจันทร์ สิบหก กันยา หกเจ็ด เป็นเลขของแอดเจฝนคนโคราชนะครับ คำเตือนข้อมูลที่แอดนำมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมเป็นเพียงแนวทางนะครับ ฝากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าทำสิ่งผิดกฎหมายนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับสไลด์แรกนะครับ ก็เป็นเลขเด่นบนนะครับ เลขเด่นบนทุกหลักจะให้มาสี่ตัวด้วยกัน ของแอดเจฝนคนโคราช สองงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นบนได้ทั้งสองงวดติด ให้เข้าหกและให้เข้าศูนย์นะครับ สำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เด่นบนสี่ตัว เลขเด่นคือ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นบนสี่ตัวกันแล้วก็มาดูเลขเด่นบนอีกสามสูตรนะครับ สูตรหนึ่ง สูตรสาม แล้วก็เลขเด่นบนอีกหนึ่งสูตร สรุปแล้วเลขเด่นบนจะมีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมาให้หก ศูนย์ และหกเด่นบน เข้าได้ทั้งสามสูตรนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสูตรที่หนึ่ง หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ไม่เข้า ส่วนอีกสองสูตรเข้านะครับ งวดนี้ให้เลขเด่นบน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด แปด เก้า นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นบนสี่สูตรกันแล้วก็มาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนสองสูตรนะครับ สูตรที่สองแอดเพิ่งเห็นงวดนี้เป็นงวดแรก จะให้มาหกตัวแล้วก็ห้าตัวนะครับ ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์และศูนย์ให้เข้าเด่นหลักสิบหน่วยบนได้ทั้งสองสูตร สูตรแรกหลุดไปหนึ่งงวด สูตรที่สองยังไม่หลุด งวดนี้แอดเจฝนสูตรแรกให้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สูตรสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ มาในสองตัวบน จะให้เลขเด่นมาห้าตัว สามงวดที่ผ่านมาสามารถเข้าเด่นหลักสิบหน่วยบนได้ทั้งสามงวดติดนะครับ งวดล่าสุดก็ให้เข้าไปที่เลขศูนย์ ให้เข้าที่หลักสิบบนนะครับ สำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนห้าตัว มีเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า นะครับ หลังจากที่เราดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนกันแล้วก็มาดูเลขเด่นหลักสิบบนนะครับ เป็นเลขเด่นเน้นๆที่หลักสิบบน ให้มาเจ็ดตัวด้วยกัน ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าศูนย์ที่หลักสิบบน แต่ถ้าดูตามใบเข้าสิบบนมาแล้วสี่งวดติดนะครับสี่งวดติดด้วยกัน งวดนี้แอดเจฝนให้เลขเด่นหลักสิบบนเจ็ดตัว มีเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า นะครับ ต่อไปก็เป็นการจับคู่โต๊ดบนนะครับ เป็นการนำเลขเด่นบนสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สามมาจับเป็นคู่โต๊ดบน สามงวดที่ผ่านมา งวดแรกไม่ได้จับให้นะครับ แต่ก็เข้าไปที่เลขศูนย์ งวดที่สองหลุดนะครับ ส่วนงวดล่าสุดนำมาจับกันแล้วก็เข้าไปที่คู่โต๊ดเลขหกศูนย์นะครับ สำหรับวันนี้เมื่อนำมาจับชนกันแล้วสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สามเป็นเลขเด่นบนที่ชนกันนะครับ แอดฝนเลยไม่จับมาให้นะครับ เลขที่ชนกันก็จะมีเลขสี่ตัวนะครับ เลขเด่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เป็นเลขเด่นบนทุกหลัก หลังจากที่เราดูเลขเด่นบนกันแล้วหลายๆสูตรนะครับ ก็มาดูสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เป็นเลขเด่นหลักสิบล่างเท่านั้นนะครับ มาได้ในหลักสิบล่างเท่านั้น จะให้มาเจ็ดตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าที่เลขเก้านะครับ ที่หลักสิบล่าง แต่ถ้าเราดูตามสถิติของปีนี้หลุดหลักสิบล่างไปหนึ่งงวด จากสิบหกงวดนะครับ งวดนี้ก็ให้เลขเด่นหลักสิบล่างมาแล้วนะครับ เจ็ดตัวด้วยกัน ศูนย์ถึงหกเลยนะครับ หลังจากที่เราดูเลขเด่นกันแล้วก็มาดูเลขดับกันนะครับ สำหรับสไลด์นี้ก็เป็นเลขดับบนทุกหลักของแอดเจฝนคนโคราชคนเดิมนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ห้าดับบนก็สามารถดับบนผ่านได้ทุกหลัก ถ้าดูตามใบหลุดไปสองงวดจากเจ็ดงวดนะครับ สำหรับวันนี้ให้สามดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วก็มาดูเลขดับหลักร้อยบนให้มาสองตัวนะครับ ในสามงวดที่ผ่านมา ดับหลักร้อยบนหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหา ส่วนอีกสองงวดดับผ่านนะครับ งวดล่าสุดให้สามกับสี่ดับร้อยบนหกมาร้อยบนผ่านนะครับ งวดนี้นะครับ ให้สี่และห้าดับ ร้อยบน ดูหลักร้อยบนกันแล้วก็มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนนะครับเลขดับสองตัวบนเท่านั้นของแอดเจฝนนะครับ คลิปนี้เหมาให้ แอดเจฝนคนเดียวเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับสองตัวบนผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังหลุดไปหนึ่งงวด จากแปดงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้ แอดเจฝนให้แปด ดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักสิบบน เป็นเลขดับหลักสิบบนเท่านั้นมีสามสูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ หก เก้า ศูนย์หลุดนะครับ ส่วนเลขหกเก้าดับสิบบนผ่าน สำหรับวันนี้นะครับแอดเจฝน ให้แปดเลยนะครับให้แปดดับที่หลักสิบบนทั้งสามสูตรนะครับ ถ้าดูตามนี้แปดคงไม่มาที่หลักสิบบนแล้วนะครับ ดูเลขดับบนดูเลขดับหลักร้อยเลขดับหลักสิบบนก็แล้ว ที่เหลือก็เป็นเลขดับหลักหน่วยบน จะมีสามตัวนะครับ สามงวดที่ผ่านมาหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดวันที่สิบหกสิงหา ส่วนอีกสองงวดดับหน่วยบนผ่านได้ทั้งสองงวดทั้งสามตัวนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดให้หนึ่ง แปด เก้า หกมาอยู่ที่หลักหน่วยบนดับหลักหน่วยบนผ่านนะครับ สำหรับวันนี้เลขดับหลักหน่วยบนจะมีสามตัวก็คือเลขดับ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด นะครับเป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับบนตามหลักกันแล้วก็มาดูเลขดับล่างนะครับ เป็นเลขดับล่างตามหลัก เลขดับหลักสิบล่าง และเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้สองดับสิบล่าง ให้หนึ่งดับหน่วยล่างดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังเป็นข้อมูลในปีนี้นะครับ ดับหลุดไปอย่างละหนึ่งงวดนะครับ สิบล่างหลุดหนึ่งงวด หน่วยล่างหลุดหนึ่งงวด สำหรับวันนี้ให้เจ็ดดับสิบล่าง และให้ห้าดับหน่วยล่างนะครับ สำหรับคลิปเลขเด่นและเลขดับของแอดเจฝนคนโคราชคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ